สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ฟังคะเราก็กลับมาพบกันเช่นเคยในรายการธรรมรับอรุณทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะคะเราพบกันในเช้าวันนี้เป็นเช้าของวันเสาร์แรกของเดือนเมษายนค่ะวันเสาร์ที่5เมษายนพุทธศักราช2557นะคะวันนี้เป็นวันขึ้น6ค่ำเดือน5ค่ะก็คิดว่าเป็น วันที่ จะได้นำท่านผู้ฟังทางบ้านนะคะมากราบนมัสการพระอาจารย์มหาไพบูลย์อภิปุโนซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดป่าดอนหายโศกซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีค่ะท่านเป็นองค์ปาฐกประจำรายการธรรมรับอรุณของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยมายาวนานหลายปีแล้วนะคะซึ่งก็ได้มีลูกศิษย์ลูกหามากมายทีเดียววัดป่าดอนหายโศกนี้ก็มีพระเดชพระคุณพระครูสิทธิประภากรหรือท่านหลวงพ่อดร.สะอาดทิโตภาโสท่านเป็นเจ้าอาวาสค่ะแล้วก็ยังเป็นองค์ ที่ปรึกษาประจำหลักสูตรปฏิบัติธรรมของทางวัดป่าดอนหายโศกด้วยก็คือหลักสูตรการหลีกเล้นปฏิบัติสมาธิวิปัสสนา จากพุทธโอษฐ์แบบปิดวาจาของทางวัดป่าดอนหายโศกนะคะ พบกันเสาร์อาทิตย์ก็ได้มาทำหน้าที่เป็นผู้แทนของท่านผู้ฟังนะคะในการที่จะมาสนทนาธรรมะหรือสากัจฉากับพระอาจารย์ ของเราก็คือพระอาจารย์มหาไพบูลย์อภิปุโนค่ะขอนำท่านผู้ฟังมากราบพระอาจารย์กันเลยนะคะกราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะเช้าวันเสาร์แรกของเดือนเมษายนนี้โยมคิดว่ามีจดหมายต่างๆมากมายนะเจ้าค่ะทั้งที่ถามมาในเว็บไซต์บ้างเขียนเป็นจดหมายมาบ้างมาถามพระอาจารย์มากมายทีเดียวดังนั้นก็จะรวบรวมมาตอบกันเลยในเช้าวันนี้ดีไหมเจ้าคะ
ได้ยินดี
เจ้าค่ะเริ่มด้วยคำถามของท่านแรกนะเจ้าค่ะคือคุณวันลบเจ้าค่ะเขียนถามมาทางเว็บไซต์ก็ถามพระอาจารย์ว่า
อืม
มีเพื่อนคนหนึ่งเขาก็อยากจะรู้นะเจ้าค่ะว่าถ้าเขาทำบุญทำกรรมมากๆเลยเนี่ยนะเจ้าค่ะถ้าเปิดคนคนหนึ่งเกิดเป็นคนที่ทำบุญ ทำกรรมมากๆเลยแล้วเสร็จแล้วจากนั้นเนี่ยเขามาทำบุญมากๆด้วยเช่นกันเนี่ยอย่างนี้ก็อยากจะทราบว่าเมื่อเขาตายไปหรือสิ้นอายุขัยไปเนี่ยเขาจะขึ้นสวรรค์หรือลงนรกกับเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะนิมนต์เลยเจ้าค่ะ
อ๋อ หมายถึงบาปก็ทำมากด้วยแล้วก็บุญก็ทำมากด้วยใช่ไหม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นถามว่า จะไปสวรรค์หรือไปนรก อันนี้มันก็อย่างนี้มันจะมีทางไปได้หลายอย่าง
เจ้าค่ะ
สมมุติถ้าคนทำบาปบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆนะที่ไปเนี่ยคือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย
เจ้าค่ะ
อันนี้แน่นอนที่พระเจ้ายืนยันไว้นี่คือหมายความว่าคุณไม่ได้มีบุญ คือมันไม่ได้จะมาหักล้างกันนะ แต่ว่ามันจะอาจจะทำให้การให้ผลเนี่ยเป็นในระยะที่แตกต่างกัน
อืมเจ้าค่ะ
สมมุติคุณทำบาปมากๆนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยแต่ถ้ามีบุญหนุนอยู่บุญนั้นเป็นอะไรถ้าเป็นทานคุณก็อาจจะเกิดเป็นหมาที่มีอันจะกิน
อืมเจ้าค่ะ
เป็นไปได้เพราะปัจจุบันเราก็เห็นหมาที่มันมีอันจะกินกินสเต็กดีกว่ายาจกด้วยซ้ำนะก็มีแสดงว่าอันนั้นน่ะมันทำบาปเยอะ
<chuckles> เจ้าค่ะ
แล้วก็มันก็เป็นไปเป็นบาปที่เป็นไปเพื่อความหลงมันก็เลยไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่ว่าเขาก็ให้ทานเยอะ นะทำให้เป็นสัตว์เดรัจฉานที่มีอันจะกินอันนี้เป็นไปได้
อืม
นะหรือ ถ้ามันจะให้ผลในลักษณะที่ว่า คุณทำบุญก็เยอะ นะบุญที่คุณทำนี่ประเภทศีลแต่ว่าคุณนั้นมีมิจฉาทิฏฐิอย่างเงี้ย แล้วก็จะไปเกิดเป็นมารเป็นเทวดานะมารนี่คือเทวดา นะแต่อยู่เป็นเทวดาที่นับเนื่องในหมู่มารอย่างนี้ก็มี
อืมเจ้าค่ะ
อาจจะเป็นไปได้
อืมเจ้าค่ะ
หรือ ถ้าคุณทำบุญก็เยอะนะมีการให้ทานรักษาศีลแต่ว่าก็ทำบาปในลักษณะว่าผิดตรงนั้น ไม่สมบูรณ์ตรงนี้มีความด่างพร้อย ก็อาจจะเกิดเป็นเทวดา นะแต่ว่ามีรัศมีที่ ไม่มากมีความเศร้าหมองมีความหมองในรัศมีของตัวเอง นะก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ นะมันได้หลายกรณีเพราะฉะนั้น คนที่จะพยากรณ์เป๊ะๆนะก็จะพูดที่มีความสามารถอย่างเช่นพระพุทธเจ้าเป็นต้นแต่ว่าตรงนี้มันสำคัญตรงที่จิตสุดท้ายนะก่อนที่จะทำกาละก่อนที่จะตายตรงนั้นว่า จิตคุณนั้นเนี่ยไปคล้องแวะในลักษณะไหน นะ ถ้าบอกว่า ตรงนั้นเนี่ยคุณไปคล้องแวะในความ บุญหรือส่วนที่เป็นบุญหรือเป็นบาปนะถ้าเป็นคล้องแวะในส่วนที่เป็นบุญแล้วบุญนั้นมันมีบาปมาเกี่ยวเนื่องกันด้วยนะก็จะไปเป็นให้ผลในลักษณะที่มีความเศร้าหมองต่างๆกันถ้าจิตตรงนั้นคุณไปคล้องแวะในส่วนที่เป็นบาปคุณก็จะไปในที่ที่เป็นบาปแต่เผอิญบาปนั้นมีบุญเกี่ยวข้องด้วยนะก็จะทำให้เป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างที่มีอันจะกินอย่างที่ว่าเป็นต้น
อืมสาธุเจ้าค่ะอันนี้พระอาจารย์เคยคุยให้ฟังนะเจ้าค่ะหรือว่าเคยสากัจฉามาแล้วว่าจิตสุดท้ายเนี่ยสำคัญที่สุดเลยก่อนที่เราจะถึงกาละหรือว่าจากโลกนี้ไปนะเจ้าค่ะ
ใช่
ถ้าเผื่อเป็นจิตที่ดีหรือคิดในทางที่ดีบุญกุศลเนี่ยจิตเราก็ปั๊บไปในที่ดีเลย
ไปที่ดี
เจ้าค่ะแต่ถ้าเผื่อไม่ดีก็ลงนรกไปเลยอะไรอย่างนี้เจ้าค่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็มีจุดหนึ่งด้วยว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นคนก็บอกทำอะไรก็ได้แต่ว่ารอจิตสุดท้ายให้มันคิดในที่ดีก็ไปสวรรค์สิแต่ปรากฏว่าพระอาจารย์ก็ได้เฉลยมาก่อนหน้านี้นะเจ้าค่ะที่โยมจำได้ก็คือว่า
อ่า
โดยมากจิตสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นอยู่ใต้จิตสำนึกคือแบบ subconscious ของเราอะเจ้าค่ะซึ่งเราคงจะไปบังคับอะไรว่าให้มันพุ่งด้านนั้นด้านนี้ไม่ได้แต่มันจะผุดขึ้นมาเองใช่ไหมเจ้าค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าความน่าจะเป็นนั่นแหละ
อืมเจ้าค่ะ
นะความน่าจะเป็นว่าตรงนั้นมันจะออกหัวหรือก้อยล่ะ
อืมเจ้าค่ะ
นั้นถามว่าคุณสร้างความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นเนี่ยให้มากหรือน้อย นะมันเหมือนกับ เล่นทายลูกเต๋าอย่างนี้เลยล่ะอาตมาว่านะ
อืมเจ้าค่ะ
ว่าสมมุติถ้าคุณสร้างความน่าจะเป็นว่าคุณมีโอกาสที่จะชนะมาก สร้างความน่าจะเป็นว่าคุณมีโอกาสที่จะไปดีมาก อันนี้ตรงนั้นคุณมีสิทธิ์ที่จะไปดีได้มากกว่า เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าคุณทำบุญเนี่ยแหมก็ทำบุญให้มันบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงเถอะ
อืม
นะอย่าเอาบาปมาปนเปื้อน นะหรือว่าอย่าทำสิ่งที่ไม่ดีควบคู่กันไปนะไหนๆจะทำดีแล้วก็ทำให้มันค่อยบริสุทธิ์ขึ้นบริสุทธิ์ขึ้น
เจ้าค่ะ
อย่างเงี้ยอันน่าจะเป็นการดี
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะก็เป็นคำถามของท่านถัดไปเลยดีกว่านะเจ้าค่ะทางเว็บไซต์เช่นเดียวกัน
ได้เจริญพร
คือคุณทิติมาวิริยรัตน์เจ้าค่ะเขียนถามมา บอกว่าเวลาที่เราไปทำบุญนะเจ้าค่ะและตอนนี้เนี่ยหลายๆท่านที่ จะเขาเรียกว่าติดต่อกันทางโซเชียลมีเดียอย่างเช่น Facebook บ้างอะไรต่างๆเนี่ยเจ้าค่ะ
อ๋อ
เขาไปทำบุญมาเขาบอกเอาบุญมาฝากอย่างเงี้ยนะเจ้าค่ะแล้วเราก็เข้าไปอนุโมทนาบุญไปไลค์ไปอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะคือไปชอบไปอะไรอนุโมทนาบุญกับเขาอย่างนี้เนี่ย
อืม
ทางคุณทิติมาก็ถามว่าทำแบบนี้เนี่ยจะได้บุญไหมและในทางพุทธวจนะเนี่ยมีกล่าวไว้บ้างไหมเจ้าคะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
อ๋อ โซเชียลเน็ตเวิร์กสังคมเครือข่าย
เจ้าค่ะ
Facebook Line หรือว่าอะไรต่างๆที่เขาส่งข้อมูลมาแล้ว หรือว่าเราไปทำบุญมาเราส่งข้อมูลให้เขา
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมแบ่งปันทางนี้สร้างสื่ออิเล็กทรอนิกส์พวกนี้
เจ้าค่ะ
ทีนี้ถามว่าบุญเนี่ยก็คือจิตที่เป็นบุญเป็นกุศลถูกไหม อย่างสมมุติว่าถ้าท่านผู้ฟังไปทำบุญมา
เจ้าค่ะ
แล้วตัวคุณเตือนใจเนี่ยก็ไปอนุโมทนากับท่านผู้ฟังอย่างนี้เป็นต้นนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะอันนี้โยมทำประจำเลย
แสดงว่าคุณเตือนใจก็จะได้บุญที่เกิดจากการบุญใหม่ที่เกิดจากการอนุโมทนาตรงนั้น เพราะฉะนั้นถามว่าข้อมูลที่คุณเตือนใจจะได้รับจากท่านผู้ฟังที่เขาไปทำบุญมาเนี่ยผ่านทางไหนได้บ้าง
อืมเจ้าค่ะ
นะบางทีก็ผ่านทางปากต่อปากบอกกันมา บางทีก็ผ่านทางเขียนจดหมายมาบอกหรือส่งข้อความมาบอกมันก็ได้ทุกรูปแบบ ได้ทุกรูปแบบทีนี้ประเด็นคือเรื่องของผัสสะนั่นเอง อย่างสมมุติว่าถ้าเราอ่านข้อมูลที่อยู่ใน โซเชียลมีเดียอย่างนี้เป็นต้น
เจ้าค่ะ
นะหรือว่าคุณแบบเจอหน้าเจอตาแล้วเล่าให้ฟังอย่างเงี้ย นะความปลาบปลื้มความซาบซึ้งใจเนี่ยมันจะผ่านทางผัสสะนะสองกรณีนี้จะไม่เท่ากันไง
อืมเจ้าค่ะ
นะเพราะฉะนั้นทำให้จิตของคนที่เขารับรู้ข้อมูลเนี่ยก็รับรู้ข้อมูลที่แตกต่างกันนะ พอจิตรับรู้ข้อมูลที่แตกต่างกันการบุญกุศลที่เกิดจากการอนุโมทนาตรงนี้ยินดีด้วยตรงนี้เนี่ยมันก็แตกต่างกันนะ
อืมเจ้าค่ะ
นึกออกนะมันเป็นเรื่องของผัสสะบุญมีอะไรเป็นแดนเกิด นะบุญมีผัสสะเป็นแดนเกิดบาปมีอะไรเป็นแดนเกิดก็มีผัสสะเป็นแดนเกิดเพราะฉะนั้นถามว่าผัสสะที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ยมันมากหรือมันน้อยมันเหนี่ยวนำไปในทางนั้นทางบุญทางกุศลแน่ล่ะในเรื่องที่เราไปทำบุญทำกุศลมาแต่ถามว่ามันเหนี่ยวนำได้มากหรือน้อยก็อยู่ที่ผัสสะนั้นมันเข้มข้นหรือมันเบาบาง ถ้าทางสื่อทางโซเชียลมีเดียอีเมลส่งมาข้อความส่งมาเนี่ยในความหมายอาตมาว่าเป็นความเบาบางนะถ้าเปรียบเทียบกับอะไร
อืมเจ้าค่ะ
นะเปรียบเทียบกับเจอหน้าค่าตาฉันอธิบายให้เธอฟังนะโอ้โหถามกันตอบกันมี interactive มีการถามตอบกันอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
มันก็จะมีความเข้มข้นของผัสสะมากกว่า ทำให้ผู้ฟังเนี่ยเขาฟังเขารับรู้ข้อมูลเนี่ยก็ร่วมอนุโมทนาไปด้วยมีความเข้มข้นมากขึ้น
อืมเจ้าค่ะ
นะถ้าเปรียบเทียบกับ
อืมเจ้าค่ะ
ผัสสะที่เบาบาง
เจ้าค่ะ
อันนี้ก็แง่มุมให้ทราบตรงนี้
เจ้าค่ะแล้วตอนนี้โยมอยากมีคำถามแทรกตรงนี้นะเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ใช่บานใช่บาน
ว่า อย่างสมมติว่าเราไปทำบุญอย่างเงี้ยหรือไปไหว้พระกันโยมก็สังเกตอย่างหนึ่งนะเจ้าค่ะว่าสมมติว่าไปเป็นหมู่คณะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีว่าคนที่
อืม
ตั้งใจจริงๆจะทำบุญมีจิตจดจ่อว่าจะทำบุญตรงนั้นอธิษฐานไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ กับพวกหนึ่งที่ว่าไปอย่างนั้นแหละไปตามหมู่คณะก็ไปเอาไหว้ไหว้วางจุดธูปไปก็ไปเฮฮาถ่ายรูปอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อืมอืม
อันนี้โยมคิดว่าจิตเนี่ยต่างกันเลยใช่ไหมเจ้าคะถึงแม้ว่าเขาจะทำบุญด้วยเงินมากกว่าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เจ้าค่ะอันนี้โยมมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับเขาจะทำไปอย่างนั้นเองเนี่ยโยมคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะเจ้าค่ะไม่ทราบวันนี้พระอาจารย์มหาไพบูลย์มีความคิดอย่างไรเจ้าค่ะนิมนต์เจ้าค่ะ
อ๋อใช่ใช่แน่นอน อืมอืม มันมีเกณฑ์ในการวัดอยู่คุณเตือนใจที่พูดถึงว่า
เจ้าค่ะ
เวลาที่เราไปสร้างบุญสร้างกุศลไม่ว่าจะเป็นให้ทานก็ตามรักษาศีลก็ตามหรือรูปแบบไหนก็ตามเนี่ย เกณฑ์ในการวัดเอาเรื่องของการให้ทานหรือการบูชาอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่ง
เจ้าค่ะ
นะคนที่จะบุญจะมากหรือน้อยก็อยู่ที่เหตุปัจจัย6อย่างด้วยกัน นะ3อย่างเป็นของผู้ให้
เจ้าค่ะ
นะผู้ให้ก่อนให้ระหว่างให้หลังให้มีจิตศรัทธาไหมก่อนให้มีจิตศรัทธาก็น้อมไประหว่างให้มีจิตศรัทธาก็เลื่อมใสนะหลังให้มีจิตศรัทธาก็ปลื้มใจ นะผู้รับมีคุณสมบัติ3อย่างนี้ไหม
เจ้าค่ะ
นะก็คือ มีราคะโทสะโมหะหมดไปแล้วหรือกำลังทำเพื่อให้ราคะโทสะโมหะหมดไป นะถ้า3อย่างนี้ของผู้ให้3อย่างนี้ของผู้รับนะมีเกิดขึ้นเนี่ย6อย่างนี้จะทำให้บุญกุศลที่เกิดขึ้นได้เป็นอย่างมาก นะเพราะฉะนั้น การที่เราไป นะถ้าคุณมีจิตศรัทธาเต็มที่เลยเนี่ย การที่จิตจะคิดไปในเรื่องที่เป็นทางตาหูจมูกลิ้นกายก็จะน้อย
เจ้าค่ะ
นะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องกิริยาที่จะออกมาในการที่จะคุยเล่นอะไรต่างๆก็จะไม่มี นะตรงนี้บ่งบอกถึงศรัทธาของผู้ที่ให้ได้
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะก็เรียกว่ามีการสำรวมอินทรีย์ไว้อย่างนั้นเถอะในระหว่างทำบุญนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ตรงนี้ก็จะสอดคล้องกับคำถามของคุณแทนด้วยนะ
เจ้าค่ะ
อ่า
เจ้าค่ะสำหรับคำถามของคุณแทนนี่ก็จะถามว่าอยากทราบว่าเวลาทำบุญด้วยวิธีการโอนเงินอย่างเช่นว่าโอนเงินไปให้ค่าน้ำค่าไฟค่าที่ดินอื่นๆจิปาถะกับทางวัดเนี่ยเจ้าค่ะโดยที่ว่าไม่ได้แจ้งไปหรือว่าไม่ได้แจ้งไปทางวัดนั้นๆว่าได้ทำบุญไปแล้วหรือว่าอย่างกรณีที่มีการปัจจุบันเนี่ยเจ้าค่ะก็ทางทีวีอะไรอย่างเงี้ยก็มีนู่นนี่นั้นที่ว่าให้ทำบุญเนี่ยคุณแทนก็มีจิตศรัทธาก็ทำบุญก็โอนไปอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อืมอืมอืม อ๋อ อืม
โดยที่ไม่ได้แจ้งไม่ได้บอกเนี่ยอันนี้ก็ถามว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่าโยมคิดว่าคุณแทนคงอยากรู้ว่าการทำแบบเนี้ยได้บุญไหมเจ้าค่ะ
ได้บุญแน่นอนนะก็อย่างกรณีที่6เหตุปัจจัยว่าได้บุญมากหรือน้อยนะได้แน่นอน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ทีนี้บางทีบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะฉันไม่ได้ทำด้วยมือของฉันเอง นะมันก็ไม่เห็นใจเลยคือองค์ประกอบบางทีเนี่ยมันอยู่ที่ว่า ทรัพย์นั้นคุณเอามาจากไหนใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ถ้าเป็นทรัพย์ของคุณเองหามาได้โดยความเพียรเป็นเครื่องลุกขึ้นรวบรวมมาด้วยกำลังแขนตัวชุ่มด้วยเหงื่ออันนี้ก็จะเป็นเหตุปัจจัยที่ได้บุญเพิ่มขึ้นถ้าไม่ใช่ทรัพย์ของคุณเองนะก็ได้บุญอยู่แต่ก็อาจจะลดน้อยลงอย่างเงี้ย
อืมเจ้าค่ะ
แล้วก็ประการที่2คือทำด้วยมือตัวเองไหม นะคือบางคนคิดว่าเอ๊ะฉันโอนเงินไปไม่ได้ทำด้วยมือฉันเองทำไมจะไม่ใช่ก็เราก็สั่งโอนเองไหมนึกออกไหม
อืมเจ้าค่ะ
คุณไปที่ธนาคารคุณไปเองหรือเปล่า เนี่ยหรือว่าคุณกดตัวเลขที่ ATM คุณทำเองหรือเปล่าหรือทำ internet banking คุณทำเองหรือเปล่าเอาคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ทำเองสั่งลูกน้องทำคุณต้องโทรลูกน้องให้บอกลูกน้องไหมก็ตัวคุณเองก็สั่งเองอยู่ดี
อืมเจ้าค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันคือทำด้วยตัวเองแน่ละนะทีนี้ผัสสะอย่างที่ว่านั่นแหละว่า ความเข้มข้นของผัสสะที่เกิดขึ้นคือถ้าเราไปอยู่ในสถานการณ์เห็นต่างๆโอ้เห็นพระพุทธเจ้าด้วยเห็นพระสงฆ์ด้วยจิตใจมันยิ่งเบิกบานมากขึ้นนะ
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็จะได้บุญในส่วนที่ผัสสะมีความเข้มข้นเพราะว่าบุญมีผัสสะเป็นแดนเกิดอย่างที่ว่า นะ
อืมเจ้าค่ะแต่ถ้าเผื่อเขามีความตั้งใจเข้มข้นจริงๆ
ใช่ใช่
ระหว่างที่ส่งไปหรือว่าสั่งให้คนทำนิยมก็คิดว่าก็ได้บุญนะเจ้าค่ะอยู่ที่จิตใจเขา
ได้บุญได้บุญแน่นอนถูกต้อง
เจ้าค่ะแล้วทีนี้มีนิดนึงนะเจ้าค่ะว่าสมมุติน่ะ ปัจจุบันนี้ก็มีเหมือนกัน ค่อนข้างเยอะนะเจ้าค่ะ
อืมอืม
ที่ว่าพวกที่มีอำนาจวาสนาทั้งหลายแหล่เนี่ยหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ใน ต่างๆเนี่ยเจ้าค่ะในสังคมบางทีตัวเองไม่ได้ควักเงินตัวเองทำบุญเลยเจ้าค่ะ
อืม
แต่ว่าทำในนามของคือไปเอาเงินหน่วยงานราชการบ้างอะไรบ้างมาทำบุญอย่างเงี้ยเจ้าค่ะแต่ในนามว่าตัวเองเป็นประธานอย่างเงี้ยอันนี้เขาจะได้บุญหรือไม่อะเจ้าค่ะ
อ๋อ ได้ได้แต่อาจจะมากน้อยก็ไม่เท่ากันอย่างที่ว่า
อืมเจ้าค่ะ
ทรัพย์ของตัวเองหาหรือเปล่า นะฮะคุณบางคนคิดว่าเอ้ยฉันไม่ได้หาแต่ว่าฉันอนุมัติให้
อืม
นะหรือว่าฉันจัดการงบประมาณให้อันนี้เขาได้บุญแน่เพราะว่าจิตเขาเป็นกุศล
อืมเจ้าค่ะ
นะคนที่ทำเนี่ย ทีนี้ส่วนทรัพย์นะถ้าตัวเองร่วมด้วยนะทรัพย์ตรงนั้น เป็นของคนอื่นมานะคุณเป็นหน้าที่อนุมัติสั่งจ่ายเราได้บุญ นะทีนี้ถ้าเรา
เจ้าค่ะ
ได้บุญเพิ่มขึ้นไปอีกก็คือใช้จ่ายส่วนทรัพย์ที่เราหามาด้วยความเพียรเป็นเครื่องลุกขึ้นรวบรวมมาด้วยกำลังแขนนะคือเงินที่เราหาได้มาอย่างบริสุทธิ์เนี่ยเราทำบุญด้วยอันนี้เราก็จะได้บุญเพิ่มด้วยอีกละ เนาะ
อืมสาธุเจ้าค่ะก็ไปถึงคำถามของเป็นเรื่องของบุญเหมือนกันนะเจ้าค่ะ
เจริญพร
วันนี้เรารวบรวมเรื่องเกี่ยวกับที่เรียกว่า
ทำบุญให้ทานอะไรอย่างเงี้ย
พุทธศาสนิกชนเราเจ้าค่ะประมาณเนี้ยมารวมกันตอบในหรือว่ามาคุยกันในเช้าวันเสาร์นี้นะเจ้าค่ะเมื่อสักครู่ตอบมาเป็นเรื่องถามมาในเว็บไซต์อันนี้เขียนมาเป็นจดหมายเจ้าค่ะ
เจริญพร
เขียนมาถามดังนี้นะเจ้าค่ะว่ามีข้อข้องใจว่า ท่านไม่ค่อยจะได้ตักบาตรหรือว่าใส่บาตรตอนเช้าเนี่ยเจ้าค่ะ
อืม
เพราะว่าช่วงที่พระมาอะไรก็แบบว่ารู้สึกว่าจะไม่สะดวกว่าอย่างนั้นเถอะ
อืม
สรุปแล้วนะเจ้าค่ะแต่ว่าก็เคยเอาเงินใส่ซองแล้วก็เขียนที่ซองว่าถวายปัจจัยสี่ไปถวายที่วัดใกล้บ้านนะเจ้าค่ะ
อืม
อันนี้เนี่ยท่านผู้ถามนี้ก็คือท่านอรุณีเนี่ยก็เลยถามว่าการที่ทำเช่นนี้เจ้าค่ะ จะได้บุญเท่ากับคนที่เข้าไปตักบาตรหรือว่าใส่บาตรทุกวันไหม
อืม
อันนี้เนี่ยก็อยากจะทราบเจ้าค่ะว่าได้บุญไหมเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
คุณนรณีนี่เขียนมาเป็นจดหมาย
เจ้าค่ะ
นะแล้วก็ได้ร่วมทำบุญกับทางวัดมาด้วย ก็อนุโมทนาด้วยตรงนี้ถามว่า ถ้าจะได้บุญเท่ากับเขาหรือไม่นะซึ่งเหตุปัจจัยในการที่จะได้บุญเท่ากับใครหรือไม่มากหรือน้อยก็อยู่ที่6อย่าง
เจ้าค่ะ
นะตัวผู้ให้ นะ3อย่างศรัทธาก่อนระหว่างหลังนะตัวผู้รับเป็นยังไงเพราะฉะนั้นในตอนนั้นเนี่ย ถามว่าคุณมีจิตเป็นกุศลแล้วตอนที่คุณเอาเงินใส่ซองเนี่ย นะแต่ว่ายังไม่ได้มีการรับมอบนะก็ต้องได้บุญแน่นอนนะบุญที่เกิดขึ้นได้แน่นอนนะทีนี้
เจ้าค่ะ
มันจะเต็มนะคือแต่เรายังไม่รับมอบนะมันก็ยังไม่เต็มใช่ไหมทีนี้ตอนที่เราไปมอบให้แล้วนะเอ้า
เจ้าค่ะ
คนที่เขาใส่ทุกวันเนี่ยเขามอบแล้วทุกวันก็มอบทุกวันวันนี้มอบพรุ่งนี้มอบวันถัดไปมอบใช่ไหมแต่เราเนี่ยรอสัก3เดือนค่อยไปมอบทีเดียวนะบุญของเราก็จะเต็มไอ้ตรง3เดือนตรงนั้น
เจ้าค่ะ
ถ้าเหตุปัจจัยอื่นๆเช่นว่าศรัทธาก่อนระหว่างหลังของเราเหมือนกับเขานะมันก็จะไปเต็มตรงนั้น นะไปเต็มตรงจุด3เดือนที่คุณรับมอบตรงนั้นนั่นเอง
อืมเจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
นะเกณฑ์ในการวัดก็จะคล้ายๆกันอย่างนี้แหละคุณเตือนใจ
อืมเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะแล้วทีนี้โยมถามเพิ่มเติมนิดนึงนะเจ้าค่ะ
ได้
ว่าอย่างสมมุติว่า เราฝากหรือว่าอย่างเนี้ยโยมวันที่คุยกันวันนี้ก็คือเป็นวันสุดท้ายที่ปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดป่าดอนไหโศกนะเจ้าค่ะ
อืม
อันนี้ทั้งคุณปริชาติแล้วก็คุณที่คำพรอย่างเนี้ยฝากเงินมาทำบุญร่วมทอดผ้าป่า สร้างห้องน้ำ ห้องน้ำรวมที่วัดป่าดอนไหโศกเราอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
โดยอธิษฐานจิตมาแล้วก็รวมกันทำอย่างเงี้ยนะเจ้าค่ะโดยเขาตั้งจิตอธิษฐานเขาเรียกว่า ภาษาชาวบ้านเราก็คือจบเงินมาเรียบร้อยแล้วล่ะตั้งจิตมาอย่างนี้แล้วเขาจะได้บุญเต็มตามนั้นไหมเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
โอเค ได้สิได้สิคือนี่คือทำด้วยมือตัวเอง
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
นะโดยฝากเพื่อนมาทำด้วยมือตัวนะฝากเพื่อนมาอาจจะไม่ได้มาอยู่ในงานแต่ว่าผัสสะที่เขาที่เกิดขึ้นก็จะไม่เท่ากันกับคนที่มาอยู่ในงานแน่ละนะ
เจ้าค่ะ อืม อืมเจ้าค่ะ
ได้เห็นพระสงฆ์ได้เห็นกิจกรรมคนร่วมทำบุญทำทานจิตใจมันก็จะฮึกเหิมมีความเข้มข้นมากขึ้นอันนี้ก็ว่าไปอีกส่วนหนึ่ง นะแต่ส่วนที่จะเกิดจากการศรัทธาก่อนระหว่างหลังนะส่วนที่จะเกิดจากเนื้อนาบุญที่เป็นผู้รับอันนี้เราได้แน่นอน
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะคือตั้งจิตมาแล้วเนี่ยนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเจ้าค่ะ
อืม
ต่อไปนะเจ้าค่ะก็มาถึงคำถามของท่านผู้ใช้นามว่า
อืม
บัวเหล่าที่3นะเจ้าค่ะเขียนถามมาทางเว็บไซต์เขียนถามว่าการทำบุญโดยไม่ตั้งจิตปรารถนาอธิษฐานใดๆเลยกับการตั้งจิตปรารถนาอธิษฐานอันใดอันหนึ่งเนี่ยอันไหนจะดีกว่ากันเจ้าค่ะ
อืม
แต่ว่าพอไม่ได้อธิษฐานอะไรเลยเนี่ยแต่ว่าหลังจากทำบุญแล้วจิตใจก็เบิกบานได้ทำบุญเฉยๆเนี่ยเจ้าค่ะ
อืมคือถ้าเราควบคุมเหตุปัจจัยอย่างที่ว่าได้ก่อนระหว่างหลังนะ
นิมนต์เลยเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ตัวเราเองเราควบคุมได้แต่ว่าคนอื่นเราไม่รู้ล่ะผู้รับเราไม่รู้ยกไว้ก่อนแต่ตัวผู้ให้เองก่อนระหว่างหลังมีจิตที่ศรัทธาหมด นะถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเรา ไม่อธิษฐานกับอธิษฐานน้อมบุญไปในอย่างใดอย่างหนึ่งอันไหนได้บุญมากกว่ากันในที่นี้เขาถามว่าอันไหนดีกว่ากัน
เจ้าค่ะดีกว่ากัน
นะดีไม่ดีคุณเอาอะไรมาวัด ดีไม่ดีอะไรมาวัดถ้าเอาบุญมาวัดนะได้พอๆกัน นะได้เหมือนกันทีนี้พระเจ้าเคยตรัสตรงหนึ่งพูดถึงว่าคุณทำบุญเนี่ยปรารภเหตุอะไรนะบางทีคุณทำบุญปรารภเหตุว่าอยากได้สิ่งที่เป็นกามคุณ
เจ้าค่ะ
นะนี่ก็จะมีได้บุญน้อยกว่าการที่ทำบุญโดยที่ไม่ได้หวังอะไรเลย นะสมมุติว่าตรงนี้แม้ตรงนี้ก็ได้เท่ากัน
อืมเจ้าค่ะ
นะมันจะแตกต่างกันตรงนี้เรื่องของการที่เราน้อมจิตไป นะแตกต่างกันตรงที่ว่า บุญนั้นก็จะได้รับผลของจิตเนี่ยนะที่เป็นเจตนาเนี่ยมันก็จะน้อมไปในให้บุญเนี่ยออกผลตรงนั้นแค่นั้นเอง
เจ้าค่ะ
นะแต่ถ้าไม่มีมันก็จะให้ผลตามระบบของกรรมนะคือให้ผลปัจจุบันก็มีให้ผลในเวลาถัดมาก็มีให้ผลในเวลาถัดมาถัดมาอีกก็มีนะมีช่องตรงไหนมันก็จะเป็นไปตามระบบตามกรรมของเขาตามการให้ผลของกรรมซึ่งจะเป็นเรื่องอจินไตยซึ่งจะประมาณยาก
อืมเจ้าค่ะ อืม อืม
นะแต่ถ้าสมมติเราน้อมจิตไปนะมันก็จะ ไปจ่ออยู่ตรงนั้นน่ะ มันก็จะโน้มไปในทางนั้น
อืม อืมเจ้าค่ะเจ้าค่ะอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ใช่เรื่องของการอธิษฐานนี่ก็ต้อง คมชัดนิดนึงนะ แง่มุมตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงคุณเดินใจที่พูดถึงว่าการอธิษฐานเนี่ยอย่างไรก็ตามการอธิษฐานเนี่ยไม่ควรจะเกี่ยวเนื่องด้วยของที่เป็นกามคุณห้า
เจ้าค่ะ
นะในความเห็นอาตมานะเพราะว่ามันจะทำให้มีความเศร้าหมองเพราะว่ากามคุณห้าเป็นเรื่องเครื่องรึงรัดเครื่องเศร้าหมอง
เจ้าค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่อาตมาทำบุญอย่างเงี้ย มีปัจจัยมาเราก็นำออกสร้างโบสถ์บ้าง ถวายปัจจัยสี่อันควรแก่สมณะจะบริโภคบ้างก็แล้วแต่ใช่ไหมเอ๊ะบุญเกิดขึ้นทำไง
เจ้าค่ะ
เราก็อธิษฐานตั้งใจว่ามี2กรณีนะถ้าการอธิษฐานที่เกี่ยวเนื่องด้วยกามคุณ5เช่นเราจะอธิษฐานว่าโอ๊ยขอให้สอบผ่านนะได้เป็นมหาอย่างนี้เป็นต้น นะอันนี้คือมีชื่อเสียงนะพูดถึงชื่อเสียงว่าโอ้ต้องมีคนเรียกฉันอย่างนั้นอย่างนี้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะอันนี้คือเกี่ยวเนื่องด้วยตาหูจมูกลิ้นกาย นะอันนี้ก็คือกรณีที่1กับกรณีที่2เราก็อธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้านี่
อืม
มีความไม่ย่อท้อมีความตั้งมั่นในการศึกษาภาษาบาลีให้มีความแตกฉานเป็นผู้ทรงธรรมทรงวินัยอย่างนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวเนื่องด้วยกามคุณ
เจ้าค่ะ
นะแต่เกี่ยวเนื่องด้วยคุณธรรมคือความที่ไม่ย่อท้อนะความที่มีความเพียรนะตั้งมั่นไว้ กรณีที่2เนี่ยดีกว่า
อืมเจ้าค่ะ
นึกออกไหมคือเราเอากำลังบุญที่เราทำเนี่ยนะให้มันส่งผลนะในเรื่องของจิตนะจะดีกว่าที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของสิ่งที่เป็นกามคุณห้า
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
นี่เขาเข้าใจอยู่เนาะ
เจ้าค่ะเข้าใจเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของการอธิษฐานก็ต้อง ดูรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะว่าจิตคุณน้อมไปในเรื่องที่เป็นของจิตนะมันจะดีขึ้น
อืมเจ้าค่ะ
ถ้ายกตัวอย่างในเรื่องของชาวบ้านเช่นว่าถ้าคุณจะอธิษฐานว่าขอให้รวย นะขอให้ถูกหวยนี่มันเรื่องกามคุณห้าล้วนๆเลยมัน
อืมเจ้าค่ะ
นี่ก็คือกรณีหนึ่งละอะนะแต่กรณีที่ดีกว่าก็คือว่าขอให้ฉันรักษาศีลได้ นะขอให้ฉัน ตั้งมั่นในการที่ทำงานอย่างไม่ย่อท้อพวกนี้ดีกว่า ในความเป็นอาตมานะ
อืมเจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะอันนี้ก็จะเป็นแง่คิดสำหรับท่านผู้ฟังที่จะได้ตั้งจิตอธิษฐานกันต่อไปนะเจ้าค่ะ
ได้ถูกต้อง
เจ้าค่ะ ก็มาถึงคำถามของท่านสุดท้ายแล้วเจ้าค่ะเป็นผู้ไม่ประสงค์จะออกนามจากพญาไทเจ้าค่ะ
คำถามสุดท้าย โอเค
เจ้าค่ะก็อยู่แถวเขตบ้านของโยมนี่แหละ
อืม
เขียนถามมาบอกว่าการใช้เส้นสายในวงการต่างๆอย่างเช่นการฝากลูกเข้าเรียนหนังสือบ้างหรือการเล่นเส้นในการที่จะเลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์อันนี้เนี่ยท่านผู้ถามว่าเป็นบาปหรือผิดธรรมวินัยหรือไม่เจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะนิมนต์เลยเจ้าค่ะ
อาตมาถามคุณเตือนใจสมัยที่ยังเป็นรับราชการอยู่เนี่ยนะ
เจ้าค่ะ
จะเอาเลือกคนมาเป็นเลขานุการสักคนหนึ่งหรือว่าเลือกคนมาเป็นลูกน้องเราสักคนใดคนหนึ่งเนี่ย
เจ้าค่ะ
หนึ่งในคุณสมบัติเนี่ยก็แน่นอนแหละเรื่องของหน้าที่การงานคุณสมบัติที่เขาต้องทำต้องอ่านออกเขียนได้พวกนี้ก็ต้องมีใช่ไหมในเรื่องของงานที่ทำ
เจ้าค่ะ ความสามารถของเขาเจ้าค่ะ
ในอีกอันหนึ่ง ใช่ในอีกอันหนึ่งคือเรื่องของความไว้ใจอันนี้ก็ต้องมี นะเพราะอะไรเพราะหน้าที่ของนายจ้างเนี่ย
เจ้าค่ะ
นะที่จะมีต่อลูกจ้างเนี่ยก็คือหนึ่งละให้ทำงานตามกำลัง นะสองให้พักบ้างอะไรบ้างนี่ก็เป็นหน้าที่ของนายจ้างแต่หนึ่งในหน้าที่ของลูกจ้างเนี่ยก็คือต้องไม่ถือเอาทรัพย์ที่นายไม่ได้ให้ นะแล้วก็เอาชื่อเสียงเกียรติคุณของนายไปร่ำลือ นะนี่เป็นหน้าที่ของลูกน้องเพราะฉะนั้นถามว่าเอ๊ะเราจะไว้ใจใครล่ะไว้ใจลูกน้องคนไหนหรือคนที่จะมาเป็นคนที่จะมาเกี่ยวเนื่องด้วยกับเราเนี่ยให้เขาทำหน้าที่ของเขาได้อย่างดีตามคำสั่งของพระเจ้านะตรงนี้
เจ้าค่ะ
นะเพราะฉะนั้นทำให้มีเรื่องเกี่ยวกับว่า นี่เป็นญาติฉันนี่เป็นลูกฉันนี่เป็นคนที่เรารู้จักเขาแนะนำกันมาเขารับรองว่าคนนี้มีพฤติกรรมดีอะไรต่างๆนะซึ่งแน่นอนไอ้เกรดที่มันเขียนอยู่ในหน้าหนังสือเนี่ยนะเขาเป็นใบเกรดมาเป็นเรซูเม่มาอะไรต่างๆหนังสือแนะนำตัวมาเนี่ยมันไม่ได้บอกอุปนิสัยของคน
เจ้าค่ะ
นึกออกไหมเพราะฉะนั้นการที่มีคนรองรับรับรองว่าไอ้คนนี้นิสัยดีนะอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เขาเลือกได้เพราะฉะนั้นในความเห็นของอาตมาเนี่ยที่พูดถึงว่าการฝากการอะไรตรงนี้ก็คือลักษณะให้คำรับรองว่าไอ้คนนี้ดีหรือไม่ดีกันแน่ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่ได้เกี่ยวเนื่องว่าเป็นญาติเป็นอะไรกันเลยล่ะแต่ถ้ามีคนรับรองว่าไอ้คนนี้นิสัยดีนะซึ่งมันไม่ได้ระบุใน
เจ้าค่ะ
paper ในกระดาษเนี่ย อันนี้ก็ตัดสินใจได้เนาะ
อืมเจ้าค่ะ
ถามว่าเป็นบาปไหม มันก็ต้องดูตามกระบวนการนะนี่คือสิ่งที่ดีนะแต่ถ้าในกรณีที่ว่างานความสามารถก็ไม่มี
เจ้าค่ะ
นะแล้วก็เห็นแต่พวกพ้องอย่างเดียวเอาเข้ามาเอาเข้ามาอันนี้ไม่ดีแน่
เจ้าค่ะ
อันนี้ก็ต้องระวัง
ในฐานะที่โยมเคยเป็นข้าราชการมาก่อนนะเจ้าค่ะ
อ่าฮะ
โยมคิดว่าสำหรับ การประเด็นการฝากฝังคนเข้าทำงานหรือว่าฝากให้ขึ้นมียศถาบรรดาศักดิ์สูงขึ้นเนี่ย
อืม
มันอาจจะเป็นเหมือนเป็น ประเพณีอย่างหนึ่งอะเจ้าค่ะเรียกว่าเป็นสังคมเอื้ออาทรกันเกื้อหนุนกันระหว่างอุปถัมภ์เจ้าค่ะเขาเรียกว่าสังคมอุปถัมภ์
อืม อืมอืม
อย่างหนึ่งของคนไทย
เจริญพร
โยมคิดว่าคนที่จะฝากหรือจะเลื่อนตำแหน่งอะไรต่างๆเนี่ยเจ้าค่ะอย่างที่พระอาจารย์ว่านั่นน่ะถูกในแง่หนึ่งเลยว่ามันก็ต้องรู้จักมีคนแนะนำมาไว้ใจได้ใช่ไหมเจ้าค่ะมาทำงานกับเรา
ใช่ใช่ ความไว้ใจอันหนึ่ง
แต่ตราบใดนะเจ้าค่ะที่ว่าฝากอย่างนั้นแล้วคนคนนั้นเนี่ย มีความรู้ความสามารถจริงๆโยมคิดว่าไม่ใช่เรื่องบาปอะเจ้าค่ะเป็นเรื่องที่ความไว้ใจเจ้าค่ะ
ไม่เป็นปัญหาเลยถูกต้องถูกต้อง
แต่ว่ามีที่บาปแล้วโยมคิดว่ามันเกิดขึ้นในวงการราชการหรือว่าในวงการ ในสังคมบ้านเราที่ถือว่าเป็นผิดบาปอย่างมากนั่นก็คือการที่ฝากฝังคนที่ไม่มีความสามารถหรือว่าเอาพรรคพวกจนกระทั่ง ข้ามสิ่งที่ดีงามไปอะเจ้าค่ะอย่างเช่นไปแย่งตำแหน่งเขาบ้างตัวเองอาวุโสไม่ถึงแต่ว่าใช้เส้นสายผู้หลักผู้ใหญ่การเมืองมาแย่งตำแหน่งกันไปอย่างหน้าแบบว่าหน้าตาเฉยอย่างเงี้ยเจ้าค่ะอันนี้โยมคิดว่าบาปทั้งคนช่วยแล้วก็คนที่รับตำแหน่งด้วยอันนี้ไม่ทราบพระอาจารย์มีความคิดว่ายังไงเจ้าคะ
อืมอืมอืม อืมอืม ใช่ ก็เห็นด้วยอย่างนั้นแหละนะเพราะว่าเรื่องการเลื่อนตำแหน่งอะไรพวกนี้เป็นเรื่องกามคุณห้าทั้งนั้น
เจ้าค่ะ
นะเราควรจะดูที่คุณธรรมข้างใน นะของบุคคลเหตุผลอะไรคุณเลื่อนมานะคุณทำอย่างนี้ด้วยคุณธรรมใดๆมันอันนั้นสำคัญกว่านะ
อืมเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เราถ้าเรามีการพิจารณาอย่างนี้แล้วนะเราอยู่ในธรรมแล้วเนี่ยให้สบายใจได้บางทีอาจจะออกมาในรูปแบบที่ว่าเอ้ยเหมือนกับคุณเล่นเส้นแต่ว่าเหตุผลมันเป็นอย่างนี้นี่เหตุผล1
สาธุเจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
2 3 4ฟังแล้วมันขึ้นนะฟังแล้วมันดีถูกต้องก็ไปตามนั้นแต่บางทีเราอาจจะต้องปฏิเสธคนที่เขาฝากเส้นมาเอาก็เหตุผลมันเป็นอย่างนี้นะฟังแล้วมันดีฟังแล้วมันขึ้นเป็นไปตามธรรมนะก็ให้คุณตามนั้นนี่จะเป็นการดี
เจ้าค่ะ
นะ
อืมเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะค่ะท่านผู้ฟังคะเวลาในเช้าวันเสาร์ที่5เมษายนที่ได้สากัจฉาหรือว่าสนทนาธรรมะซึ่งได้รวบรวม
เยี่ยมผ่าน
ปัญหาที่ท่านผู้ฟังทางบ้านได้เขียนถามมาเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญทำทานอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็บุญกุศลดิฉันคิดว่าคงจะเป็นประโยชน์ความรู้แก่ท่านผู้ฟังทางบ้านท่านอื่นๆกันได้เป็นอย่างดีทีเดียวนอกจากท่านที่ถามมานะคะเวลาในรายการก็หมดลงแล้วล่ะค่ะ คงจะต้องเรียนเชิญท่านผู้ฟังทางบ้านร่วมกันกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลา พระอาจารย์พระมหาไพบูลย์อภิปุโนพระอาจารย์ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดป่าดอนหายโศก ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเพียงแค่นี้นะคะและพรุ่งนี้เช้าเรากลับมาพบกันในช่วงของการสากัจฉาหรือสนทนาธรรมะกับพระอาจารย์มหาไพบูลย์อภิปุโนเหมือนเช่นเคยค่ะ กราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลาเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์